หาดิ
อืม
พี่ไม่ได้หาหรือ
หารสิ
อ่า
ใจหลอดไหม ใจหลอดไหม
ไม่ใช้ครับ
ใจจิ
อืม
หลอดไว้ใช้ดูดน้ำอันนี้ผลไม้
เดี๋ยวไม่กล้าดุนะ
หวานลูกอร่อย
ใช่อันนี้สับปะรดนี่มะละกอ เจ้งๆกินเลยครับ อืม ดีไหม อืม อืม หวาน อร่อย
ตรงสุดเลย โอเค เดี๋ยวขอเอากระจกนับฟันหน่อยนะโทษนะคะคุณพ่อ
ค่ะ
เก่งมากคัรับ
แล้วคร บ
เยี่ยมเลยฟันข้างในกำลังขึ้นแล้วนะ
ครบหมดแล้วค่ะ
เนี่ยแต่ขึ้นเกือบเต็มซี่ละยังไม่เต็มดีเนาะข้างบนเนาะเก่งมากเลย
ค่ะ
เยี่ยมเลยเนี่ยตรงนี้ที่เป็นขาวๆขุ่นๆนี่แปรงดีๆนะ
ค่ะ
แปรงดีๆแหวกปากขึ้นเยอะๆแล้วก็ถูถูนี้เลยเนาะให้เห็นนะคะ
ใช่ ที่
ให้เห็นเหงือกให้เห็นขอบอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะเหมือนที่กังวลคราวที่แล้ว
ใช่ใช
<laughs> ตรง่นั้นแหละ
ใช่แต่ว่าแข็งๆอยู่นะไม่ได้ยุ่ยๆนะอ่ะต่อเลยลูก
ค่ะ
โอเคครับ
เราเน้นๆนะคะเนาะ
เยี่ยมฟันล่างสะอาดมาก ฟันล่างสะอาดมากๆนะอันไหนกัดฟันยิ้มแฉ่งให้ดูหน่อยกัดฟันลูกงับงับเลยงับ โอเคเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเดี๋ยววันนี้เคลือบฟลูออไรด์นะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณหมอทาฟันหอมให้ลูกนะอ่ะกลืนน้ำลายก่อนกลืนน้ำลายก่อนงับ
กลืนน้ำลายก่อนจ้วง
กลืนก่อนกลืนน้ำลายฮึบไหนอ้าปากฮึบ
กลืนน้ำลายทีนึง
เก่งมากเลย
อืม
เอาของรางวัลไหมวันนี้เอาของรางวัลไหม
อืม
เขาเก่งอยู่แล้วคนนี้เขาก่อนเขาก็เก่งแน
ใช่ค่ะเขาไม่ร้องเลยตอนมาหาคุณหมอ
่ อย่าให้ผุนะถ้าผุนี่โอ้โห
แต่ร้องตอนคุณแม่แปรงฟัน
แต่ฟันที่กระแทกมาก็คือดูดีนะคะดูดีไม่ได้มีสีเปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยเนาะดูโอเคเลยแต่ว่าก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้ดูยาวๆไปนะคะนะ
ค่ะ อืม ค่ะได้ค่ะ
เก่งมาก นั่งรอคุณหมอนานไหมลูก นานไหมเล่นเบื่อแล้วมั้ง
ง่วงแล้วค่ะนอน เมื่อกี้ไม่ให้หลับหรือว่าจะเจอคุณหมอ
เก่งมากเลย อ๋อ
ถึงว่าน่าจะหลับไปสักคน
ไหนกลืนน้ำลายหน่อยกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายฮึบอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยปะ เหนียวใช่ไหมเออขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงขอทาตรงนี้อีกจุดหนึ่ง โอเค
อืม
เรียบร้อยลูกเดี๋ยวเจอกันอีกที3 เดือนมีปัญหาอะไรติดต่อกลับมาก่อนได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
เหงือกดีไม่มีหนองโอเคเรียบร้อยลูกใส่แมส
ได้เห็นเป็น มียมาต้น ดูมันจีบตัวเมียทั้งสั้น นี่ไงเดี๋ยวมาถ่ายรูป นี่ก็เห็น เห็น
มีตาเดินด้วย
ใช่ ไป
มากินเร็ว กระต่ายมา มาเรียกที
กระต่ายออกมากินหญ้าครับ
ตัวใส่
เจิ้งจว้านเอาหญ้ามาให้แล้ว
มาเร็ว ออกมากินเร็ว ออกมากินต่างก้นเร็ว
เราไม่นี่ไม่ได้ขึ้นนะ ขึ้นถึงแล้วขึ้นถึงแล้วไหม
ไม่ได้
<laughs>